สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการเจาะเกาะติดเส้นทางชีวิตการเกษตรนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 28 นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูก็คือ มีห้องน้ำแล้วก็มีรวมคลิปก็คือตั้งแต่ทำห้อง ตั้งแต่ ยังไม่เสร็จแล้วก็รวมคลิปคือทำห้องเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูเลยครับเดี๋ยวอันดับแรกก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำก่อนเลยครับว่าที่ผมทำที่บ้านสวนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากมาย ก็มี วัตถุที่ใช้ก็ไม่ได้ใช้เลิศหรูอะไรครับก็มีพวกเสาลวดหนามเอยเหล็กก็ใช้เหล็กนิ้วครึ่งอะไรพวกนี้แล้วก็กระเบื้องก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรมากก็เป็นห้องน้ำในสวนนะแต่อันนี้ก็ใช้ไปก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนเลย นี่เลยครับห้องน้ำของผมที่ว่าทำไว้ก็เอาไว้เวลาทำสวนเราก็เข้าห้องนี้ได้เลยไม่ต้องขึ้นไปบนบ้านจริงนะครับเพราะบางทีเราใส่รองเท้าบูทก็จะสกปรกก็ ที่สำคัญก็ให้มันถูกสุขลักษณะนะก็มีก๊อกน้ำเอาไว้ เปิดแล้วก็มีที่ ฉีดชำระก้น อันนี้ก็เป็นชั้นที่ทำขึ้นมาวางพวกสบู่ยาสีฟันนะครับเนี่ยก็อธิบายแขวนผ้าขนหนู มันแค่มาสวนก็ต้องสบายหน่อยนี่ครับนี่ครับ ก็มีฝักบัว นี่ แล้วก็มีก๊อก นี่ก็ถังสำรองเอาไว้เผื่อบางทีน้ำท่าไม่ไหลนะครับ ก็นี่ครับนี่โดยรวม ก็ไม่ถึงกับ เวอร์วังอลังการหลังคามุงกระเบื้องครับนี่ กระเบื้องก็ไม่ได้ใช้อะไรของแพงมากแผ่นหนึ่งก็30 กว่าบาทนะครับ นี่ก็ภายนอก ครับนี่ ที เราเข้าห้องน้ำแล้วมันต้อง มีลมพัดลมโชยบ้างนี่จะให้ดูนี่ก็มีหน้าต่างเหมือนกัน นี่ นี่ครับนี่หน้าต่าง ผมก็ ทำไปนะ นี่ครับ ส่วนเหล็กนี่ผมก็ไม่ได้ใช้ใหญ่ใช้โตอะไรนะเพราะมันแค่ห้องน้ำเนี่ย ผมก็ใช้แบบนิ้วครึ่งเอา เนี่ยครับผมก็ทำแบบ ไม่ได้เหล็ก กล่อง3 นิ้วอะไรไม่ได้ใช้ก็ใช้นิ้วครึ่งนะครับเนี่ย ผมก็ใช้เล็กๆเนี่ยนะหลังคากระเบื้องก็2 แผ่นแผ่น1.20 เมตร นะครับ ซื้อมา16 แผ่น เนี่ยครับห้องน้ำก็ เดี๋ยวไปดูไอ้นี่กันเลยครับไปดู ห้องเก็บของต่อเลย เป็นห้องที่ผมทำขึ้นมาทำประมาณมา3 วันแล้วเนี่ยห้องเนี้ย ก็ก่ออิฐบล็อกด้านตรงหน้าต่างก็ ทำเป็นวงทำวงกบขึ้นมานะครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องพักของผม คือเอาไว้ในกรณีที่บ้านยังไม่เสร็จครับ ผมก็จะ เอาไว้เป็นที่พัก เพราะว่าวันนั้นมีวันหนึ่งพายุมา เนี่ยครับ มันมาข้างหน้าทางเนี้ย เนี่ยครับ มาข้างหน้าเนี่ยที่ว่าเดี๋ยวโอ้โหลมแรงแบบ ฝนนี่มายันนี่เลยนะนี่มาที่ผมยืนเนี่ย ละอองของฝนเนี่ยมายันนี่เลย ผมก็เลยต้องรีบทำห้องทำอะไรให้มันเรียบร้อยเพื่อจะมีเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่ผมมีอยู่เนี่ย ผมเป็นอุปกรณ์ช่างของผมเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ไปได้ประมาณ 50-60% แล้วครับ แต่ว่าก่ออย่างเดียวนะ ผมไม่ได้ฉาบอะไร ก็คือทำเป็นห้องพักห้องนอนทำอะไรให้มันดูดีมีห้องครัวอยู่ในนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นห้องครัว คือพูดง่ายให้มันเล็กพริกขี้หนูอ่ะ มีทุกอย่าง แล้วก็เป็นห้องแบบอเนกประสงค์ของเรา ส่วนบ้านของผมที่ว่า จะทำอยู่ตรงนู้นน่ะ ตรงอิฐกองนะครับ ผมก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งก็ต้องเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน พอตรงนี้เสร็จทุกอย่างก็น่าจะเรียบร้อย แล้วก็ส่วนห้องตรงนู้นที่เป็นเตียงนะเตียงนี่ผมต่อขึ้นมาใหม่เองนะผมต่อเอง อันนี้ก็จะเป็น ห้องเลี้ยงไก่ แต่ตรงเนี้ยตรงมือผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะก่อกำแพงติดทึบเลย เพื่อมันจะได้ไม่ต้องมาคนละส่วนกันไปเลย นะครับ ก็คอนเซ็ปต์ผมเลยก็คือมานี่ก็คือทำคนเดียว ไม่ได้จ้างใครอะไรทั้งนั้น คือก็อยากจะทำด้วยตัวเองนะคืออยากทำอะไรทำไม่ได้ไปอะไรมากมายก็คือ ก็ภูมิใจ เพราะว่าอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ตามนั้นเลย ทีนี้มันก็มีผิดมีถูกนะ ทีนี้ว่าผมก็ทำผมไปเรื่อยนะ ก็อันนี้ก็เป็นวงกบผู้ง่ายวงกบนี่ก็ทำจากเหล็กหมดเลยนะ ผมก็ทำจากเหล็กทั้งนั้น ไม่มีทำอย่างอื่นเลย ก็วันนี้จะก่อช่องนี้ให้เต็มเดี๋ยวเสร็จจากถ่ายคลิปนี่ก็ ผมจะทำหน้าต่างขึ้นมาตรงนี้อีกบานหนึ่ง ก็พอจากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อันนี้ก็เป็น ห้องที่เสร็จแล้วนะ นี่ครับ โดยรวมเลย ก็คือนี่เลย ผมทำของผมเองคนเดียวเลย เนี่ยครับให้ดูหน้าต่างก่อนเผื่อเป็นไอเดียใครได้นะครับ ก็ที่เนี่ยที่อำเภอเลาขวัญเนี่ย ที่ผมมาซื้ออยู่เนี่ย คือปัญหาเลยคือถ้าเป็นไม้หรือเป็นอะไรเงี้ย ถ้าเราเผลอนะ ปลวกมันเยอะมาก ผมก็เลยแก้ปัญหาก็คือ ผมเนี่ยครับเห็นเป็นเนี่ยผมใช้วงกบเหล็กหมดเลย ผมทำขึ้นมาเองหมดเลยเนี่ยวงกบเนี่ยครับ ผมใช้เหล็กหมดเลย ส่วนประตูหน้าต่างเนี่ยก็เป็นหน้าต่างเก่าจากบ้านที่ผมเอามาจากในกรุงเทพนะ เนี่ยครับ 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 ผมก็จะก่อประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ หน้าต่างทั้งหมดเป็นวงกบเหล็กทั้งหมดครับ ไม่ต้องมาสนใจเรื่องปลวกเรื่องอะไรทั้งนั้น เนี่ยครับ นี่ก็เป็นด้านหน้านะ นี่ครับ นี่ก็ รับลม กลางค่ำคืนก็ ไม่ร้อนลมพัดเย็นสบายแต่ก็ทำให้มันแบบ safety หน่อยก็คือบางทีเราไม่อยู่การขโมยอะไรเงี้ยนะ ก็มีบ้าง อันนี้ก็เป็นประตูเก่านะ เนี่ยเพื่อนบ้านให้มา ผมก็เลยมาทำวงกบเหล็กเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างเล็กๆน้อยๆที่ว่าช่วงเคาน์เตอร์นะ เนี่ยครับ ช่วงเคาน์เตอร์ครัว อันนี้เพิ่งทำเสร็จเลยอันนี้นี่เป็นซึ้งล้างจานนะครับเนี่ย ซึ้งล้างจาน ก็เหลือให้ปูนแห้งแล้วก็เดินท่อประปาก็ใช้ได้แล้ว มี2หลุมครับใครที่ไม่ต้องไปเลิศหรูอะไรมากก็ก่อเป็นอ่างนี้ครับ2อ่าง นะครับเอาไว้ล้างหม้อล้างไหอะไรเงี้ย ทีนี้ว่าเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูมุมกว้างนะ นี่เลย มุมกว้าง ห้องบ้านสวนของผมนะครับ ส่วนตรงนี้ตรงเนินที่ผมยืนอยู่เนี่ยที่ผมชี้มันนี่คือเป็นที่ปลูกบ้านจริงนะ อันนี้เป็นที่ปลูกบ้านจริงเนี่ยครับที่ว่ามีหินมีอะไรกองเนี่ย ครับเนี่ยครับที่ว่ามีหินมีอะไรกองก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับที่ว่าเป็นที่หลับนอนอาศัยนอนจากการทำงานในสวนของเรา นะครับอันนี้ก็ ผมจะพาลงไปดูแล้วก็ เนี่ยครับ ทีนี้ก็ข้างในก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ ผมก็ค่อยๆทำเพราะงานมันเยอะช่วงนี้ นี่เลย นี่ครับ เพื่อนๆ เนี่ย อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ ครัว ที่ผมทำเอง <laughs> เนี่ยครับมีชั้นวางข้าววางของนะครับเนี่ย ครับ นี่ ผมก็ทำง่ายๆนะนี่ครับ ถ้ามองออกมาจากข้างนอกก็อย่างนี้เลยเนี่ย นองประมาณนี้ นี่ครับนี่ก็เป็นหน้าต่างภายใน เดี๋ยวก็จะมีโต๊ะคอมอะไรเงี้ยเอาไว้ทำงานเผื่อทำ ตัดต่อวิดีโอบ้างนิดหน่อยนะครับนี่ก็เป็น เครื่องครัวของผมนะครับ ส่วน ชั้นวางพวกเครื่องมือช่างก็เดี๋ยวจะทำวันสองวันเนี่ยครับทีนี้ก็ เอาไว้ให้ว่างก่อนวันนี้ทำเคาน์เตอร์ทำทั้งวันเลยทีนี้ก็ จะพาดูรอบๆนี่ แล้วก็ มีที่เพิ่มเติมก็คือ เป็นโรงเรือน เอาไว้เพาะชำต้นไม้ให้ดูเพื่อนๆดูนะ ด้านหลัง นะครับแล้วก็ ผมก็ได้ทำการนี่ครับ เพื่อนๆขึงสเลมนี่ครับขึงสเลมสวย ส่วนเสานี่ แม่ผมเอาไม้ยูคามาให้ ผมก็เลยได้ทำการเนี่ยครับเสาเนี่ย ผมได้ทำการขุด แล้วก็ เอาเหล็กเจาะโคนไม้เจาะรูยึดให้ตรง แล้วก็เทปูนครับเนี่ยก็สวยละเนี่ย นี่ครับก็เป็น ที่เพาะชำต้นไม้ครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นร่มทั้งวันเลย เนี่ยครับแล้วก็เผอิญผมก็ผูกเปไว้พักผ่อนตอนเหนื่อยๆทำสวนเสร็จอะไรเสร็จนะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเลยเนี่ยเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเย็นทั้งวันนะครับนี่ก็จะเป็น ไอ้ต้นไม้ที่ผมเพาะไว้นะครับพวกน้อยนา แล้วก็ต้นใบเก๊กฮวยนะเนี่ยผมก็เพาะ แล้วก็ทางนี้ที่มีความเคลื่อนเพิ่มเติมก็คือเนี่ยครับผมลงมะนาวเพิ่มไป อีก4ต้นเป็นแป้นพิจิตรคือที่ตรงนี้ที่ผมซื้อเพิ่มเข้ามานะครับเนี่ย ครับนะครับแล้วก็ได้ลงต้นไม้ ไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะซื้อเพิ่มเติมเข้ามาบ้างอีกเล็กน้อยครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น มะขามเทศสีชมพู นี่ก็เน้นปลูกไว้กิน อันแนวนู้นก็เป็นสะเดามัน ที่ยิบคือเน้นร่มครับ ได้ผลนิดนิดหน่อยๆก็ไม่เป็นไรคือตรงเนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็นอาจจะเป็นโรงอะไรสักอย่างผมที่ผมจะทำคือเน้นตรงโซนตรงนี้นะตรงมือผมเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำเป็นโรงอะไรขึ้นมา แล้วก็โซนหน้านั่นเดี๋ยวจะลงพริกเร็วๆนี้ครับเนี่ยครับให้รถไถมาปรับพื้นที่แล้ว ก็ เนี่ยครับความคืบหน้าอันนี้ก็ด้านหลังของบ้านห้องเก็บของของผมแล้วก็ห้องนอนนะครับ นี่ครับ ก็ อยากจะให้ต้นไม้มันคึมๆเร็วๆครับก็ มีความคืบหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะไปถ่ายสวนต่างๆเหมือนเดิมครับตอนนี้ก็มาว้าวุ่นอยู่กับทำสวนทำห้อง แล้วก็ห้องน้ำเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่ว่ายังเก็บรายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆครับเนี่ยครับก็ได้ร่มเงาของต้นไม้ด้วยก็เลยร่มเย็น อันนี้ก็จะเป็น เปนอนข้างหลังนะ นี่ครับ นะครับแล้วก็คลิปนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็คือมีทั้งคลิปช่วงที่ทำห้องแล้วก็ที่เสร็จแล้ว มาต่อกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่กับ EP หน้านะครับและเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ